ตีเก่งนัก โอ้ มัน โอ้ย นี่เหรอร่างจริงอ่ะ เฮ้ย กดผิด จะกด E เก็บของ ไม่มันเป็นตัวที่ ไม่เหมือนเป็นทางลับได้แล้วนะมันเป็นตัวที่ ตัวนั้นไง อืมเตะบันไดลง ทางลับ ตัวที่อยู่กับบอสตัวนั้น มันเป็นยาผิดไปเยอะมาก มันจะรีไปเลย ค่ะ รีบลงไหนยังไงอ่ะมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ เอาแล้วรีไปแล้วอ่ะ เดินต่อได้อีกอ่ะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อ อ๋อนึกออกแล้วมันมีทางข้างๆใช่ไหม อืมอืมนึกออกแล้ว ไม่ได้มองรีบจริงเมื่อกี้ ขอบคุณครับโอ้ย ช็อก พบเพลิงนานายา พบเห็นได้ยากมาก สร้างไอเทมให้เห็นได้ยากมาก สลักแผลไฟลวกรอยนิ้วมือ เป็นหลักฐานว่าได้รับการโอบกอดจากไตรองคุลีโดยตรง ก็เพลิงติดเพลิงข้าง ที่จวนเจียนจะมอดดับ บนปลายกระดูกสันหลังกระจ้อยร่อย เมื่อครั้งโบราณกาลผู้ไม่อาจเป็นราชาเพลิงคลั่งได้ถือกำเนิดในแดนไกล ร่างผุพังนั้นอยู่ในอ้อมกอดอ่อนโยนของนานายาทักษะ เขาคงจะกระจายไปทั่วให้ผู้อยู่ ก็คือทำให้คนแล้วทำให้คนเป็นเพลิงคลั่งเหรอ โอ้ my god ขอไปเถอะไม่เอาแล้วเราถือว่าเราตีกันไปแล้วเพื่อนเจ้ากันซะ เออมันก็ชัดนะมันควรมีอะไรมากกว่านั้นมันก็มองพอมองเห็นทางลับก็อ่าโอเค ห้องนี้หรือเปล่านะ เงินเท่าไหร่อะ60,000ช่างมัน
The depths of your foolishness!
เจ้ามันโง่สิ้นดี โอ๊ย ลุงเป็นเพลิงคลั่งเหรอ ลุงเสียสติเพราะว่าอะไรอ่ะ ลุงสนิทสวัสดีค่ะเข้ามานอนริมประตูเลย
Enough. I have endured more than enough.
โห
I ask you forgive me,
ยาสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
dearest Nanaya.
นานายาคุณจะเอา เขาเพิ่งใหญ่ๆมาใส่เขา โอ้โห เชื่อแล้วดาบมันแบบ แหวกข้างอยู่อ่ะ ไม่ทันได้เตรียมใจสิ่งที่อยากทำก็คืออยากบัฟแล้วก็อยากกินยาก็อยากยกโล่ออกมา น่าจะไส้พุงตัวขาดเลยอะ แค่ เราก็เพิงข้างเหมือนกันเห็นตาที่แดงปะทำไมทำกันแบบนี้เราก็มาจากเพิงข้างเหมือนกัน สวัสดีนะคะคุณโซนิกฟวันนอนข้างนอกเลยฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มอ่านแชทเดี๋ยวฟิล์มข้ามไปเยอะอยู่คุณวาน เรียบร้อยแบบฟิล์มทำอะไรไม่ถูกอ่ะฟิล์มรู้ฟิล์มกินยาฟิล์มจะยังไง สวัสดีนะคะฟวันนอนเฝ้าประตูเขาไม่กินยาไม่รู้มันเกิดคือไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรไงแบบติดตามอยู่เลยไม่ได้ทันได้กินยาว่าไงวันนี้มาทานคิดถึงกับมอนนี่คุณเฟิร์สเป็นไงบ้างสบายดีไหม ช่วงนี้งานหนักเหรอหรือว่าหลับ สไปไม่เจอคนนี้เหรอ เอาตอนนี้สไปเล่นไหมเนี่ยจะอยากเจอคนนี้แต่เล่นไหม เอ้าชิบหายแล้วแล้วกินโอ้โห แล้วกินบัฟไปแล้ว ไปรีแม่งเดี๋ยวไปรีพอยก่อนนะ เดี๋ยวฟิล์มจะลองตีธรรมดาก่อนแล้วค่อยลอง parry รอบอื่นแล้วกัน งานยุ่งนิดหน่อยนี่ไง ไว้เราไม่พิมพ์พาไป <laughs> ทำไมถึงรอพี่พาไปเออไม่ถึงไม่ยอมเล่น นี่คือรอให้พี่เจอลาดันก่อนใช่ไหม ฮะความตั้งใจของเธอ กดผิด จริงๆไอ้ยาเพิงข้างก็น่าจะเหมาะกับตัวนี้นะ
The depths of your
หนูไม่ต้องพูด โอ้โหเชี่ย อือหือ อย่าอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย